ดูว่าคนที่มีเลขท้ายมือถือ เป็นเลขหกอ่ะ แปลว่าอะไร แล้วก็มีอิทธิพลยังไงกับชีวิตนะครับ เขาบอกว่าเป็นเลขที่ตอนนี้จิตใจอ่อนแอ คำว่าจิตใจอ่อนแอมันเหมือนกับมีพลังแฝงอยู่ ว่าจะอึดสู้ ฮึดสู้ เรียกว่าจิตใจอ่อนแอแต่มีพลังแฝง ความหมายก็คือพร้อมที่จะล้มเลิก พร้อมที่จะเลิกลา พร้อมที่จะ give up ถ้าเป็นภาษาอังกฤษ ก็คือล้มเลิกเลิกลาหรือถอยและยอมแพ้ เลขหกคนที่มีเลขตัวสุดท้ายกำลังจะยอมแพ้แล้วโดยเฉพาะ เหมือนจะยอมแพ้ไปแล้วเมื่อ สองถึงสี่ เดือนที่แล้ว แต่จะไม่พ้นอีกสองเดือนข้างหน้า ฉะนั้นต้องรีบเปลี่ยนตัวเลขหก ใครที่มีตัวเลขหกตัวสุดท้ายของเลขท้ายมือถือ กำลังจะแพ้แล้ว ต้องขอโทษด้วยนะผมพูดไปตามสิ่งนั้น แต่มีพลังอึดอยู่นะ จะถอย จะล้มเลิกจะเลิกลา จะถอนตัวมีสี่เรื่อง ให้คุณผู้ชมได้สิ่งนั้น แล้วแต่ว่าจะเกิดอะไรนั้นนะครับ นั่นคือเลขหกเนาะอ่ะมาดูอีกนิดนึงเนาะ เขาบอกว่า ให้ไปแล้วไม่ได้คืน หรือให้ใจแล้วไม่ได้ใจกลับ หรืออีกในหนึ่งเขาบอกว่า มีปัญหากับคู่ คู่นะ หุ้นส่วน คนใกล้ชิด โดยเฉพาะเรื่องเก่าคาราคาซังไม่จบ และที่สำคัญผมเตือนเลยคนที่มีเลขหกตัวสุดท้ายต้องระวังเรื่องของการสูญเสียจากการซ่อมแซม ซ่อมแซม ซ่อมแซมรถซ่อมแซมบ้านซ่อมแซมอุปกรณ์ที่ พังแล้วพังอีกต้องระวังโดนแน่นอน ต้องรีบเปลี่ยนนะเพราะเป็นเลขของการยอมแพ้แล้วเลขหก อ่ะดูเลขต่อไป เลขอะไรนะเมื่อกี้บอกเลขสี่เนาะ เดี๋ยวเราจะหลับตาดูว่าเลขสี่เป็นยังไงเนาะ เลขสี่เขาเรียกว่าเลขกำลังจะจาก เร็วๆนี้จะได้จากอยู่สองแบบ ช้าสุดเดือนตุลาคม เร็วสุดตั้งแต่วันพรุ่งนี้เลย เลขสี่เนาะคนที่มีเลขท้ายตัวเลขสี่ตัวสุดท้ายคือเลขจาก ช้าสุดเดือนตุลา เร็วสุด ตั้งแต่วันพรุ่งนี้จากมีสองแบบ จะมีคนที่เรารักต้องเสียชีวิต ล้มป่วยหนัก สองเรื่องให้เลือก จากที่สอง เราจะต้องจากถิ่นที่อยู่อาศัยหรือที่นั่น ที่ตรงนั้น ต้องตัดสินใจแล้ว ต้องออกจากที่ที่อยู่เดิมเขาเรียกว่าออกจากที่ที่อยู่เดิม เจอแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ อ่าเลขสี่เนาะ เลขสี่เขาบอกว่า ภายในสามเดือนนี้นะเร็วสุดคือเดือนตั้งแต่วันพรุ่งนี้แล้วกัน แต่ไม่เกินเดือนกันยายนนะ เขาเรียกว่ามีเกณฑ์ ต้องตัดสินใจไปหาหมอ หรือไปรับผลตรวจร่างกาย มีสองทางเลือกไปหาหมอไปผลหาไปรับผลตรวจร่างกาย แล้วต้องไปฟังข่าวเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ ต้องรีบเปลี่ยนด่วนเลยคนที่มีเลขสี่ บอกไว้เลยนะด่วนด่วน อ่ะเลขต่อไป เลขเก้าเนาะ เลขท้ายมือถือตัวเลขเก้าตัวสุดท้าย เขาเรียกว่า เลขแห่งความเป็นห่วงเป็นใย ตอนนี้กำลังกังวล กำลังวิตก กำลังกังวลกำลัง worry ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนาะ กำลัง สับสน มีอยู่สองเรื่อง เรื่องแรกเรื่องบุคคล ฉะนั้นดวงอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็นดวงกังวลสับสน วิตกกังวล เรื่องบุคคล ความหมายคือเรา ไม่ค่อยสบายใจเรื่องสุขภาพเขา เรื่องการใช้ชีวิตของเขาเรื่องความเป็นอยู่ของเขา ฉะนั้นเนี่ยเลขเก้าใช่ไหมเลขเก้าเนาะ มันเป็นเลขที่เกิดขึ้นณขณะนี้ แต่มันจะยาวไปจนถึงเดือนตุลา ฉะนั้นจะเกิดเรื่องนี้แน่นอน มีการสูญเสียได้เกิดขึ้นสูงมากสูญเสียสองเรื่องนะคนที่มีเลขเก้าสูญเสียคน สูญเสียตำแหน่ง ตำแหน่งในที่นี้ถ้าเราไม่มีตำแหน่งแห่งหนก็คืออาชีพหรือ งาน เตือนไว้เลย อ่ะเลขเก้าอีกนิดหนึ่งเนาะ จริงๆเลขเก้าเนี่ย จริงๆมันเป็นเลขจากตั้งแต่เดือน มิถุนาที่ผ่านมา จนถึงเดือนกันยายน มิถุนาถึงกันยานะแกปนี้นะคนที่มีเลขเก้าเลขท้ายมือถือเนาะเป็นเลขจาก จากคนที่รัก ให้เลือกแล้วกันว่าจะจากเป็นจากตายแต่ต้องสูญเสีย ต้องห่างเหิน นั่นแหละ เอาเลขต่อไป มาดูเลขเจ็ดกัน โอเคมันมีอยู่สองแบบ เลขเจ็ดเขาเรียกว่าเลขแห่งการเดินทาง เดินทางไกล ส่วนใหญ่ต้องเป็นการเดินทางไกล ไปในที่ที่ไม่เคยไปมีสองแบบนะหนึ่งได้เดินเลขแห่งการเดินทางไกล ไปในที่ที่ไม่เคยไป ฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้จะเกิดได้ตั้งแต่จริงๆกรกฎาคม มิถุนาก็ได้อ่าผมให้แก๊ปคือมิถุนาถึงตุลา มันมีเกณฑ์อย่างนี้แต่ทำไมมันต้องเลื่อนก่อนน่ะ ในเมื่อวันนี้คือสิงหาคมปีสองพันยี่สิบห้า วันที่สี่ ทำไมเลื่อนไปถึงวันนั้นก่อนก็คือเดือนมิถุนามิถุนา ก็เพราะว่ามันชะลอและมีการเลื่อนวัน เลื่อนวันเดินทาง ฉะนั้นมีเกณฑ์เดินทางไกล หรือเปลี่ยนที่อยู่ เปลี่ยนที่อยู่ทำงานเปลี่ยนที่อยู่อาศัยอะไรก็ได้ครั้งใหญ่ นี่คือเลขอะไรนะ เลขเจ็ด อ่ะดูอีกนะ เขาบอกว่าถ้าไม่มีเงินเปลี่ยนทำไงก็ ใช้ลมหายใจเปลี่ยน เสกเอาจากจริงๆจากพ่อเพิ่งเสียชีวิตเมื่อมิถุนาค่ะบีถูกต้อง คือมันต้องไปถึงตรงจุดเนี้ยมิถุนาถึงตุลายังไงก็ต้องโดนอ่ะ เนาะ เอาเริ่ม โอเคเลขนี้เป็นเลขที่สุขภาพไม่ดีเลย ต้องรีบเปลี่ยนด่วน เลขเจ็ดเนาะ ต้องรีบเปลี่ยนด่วนนะด่วนเลยนะเพราะสุขภาพไม่ดี ถ้าไม่กระทบกับเรานะ กระทบคนอยู่สามกลุ่ม ลูกเรา คนใกล้ชิดเรานะหรือคนที่แก่กว่าเรา ต้องรีบเปลี่ยนด่วนเลย เลขเจ็ดอ่ะอีกเลขตัวสุดท้ายแล้วกันดีอ่ะเลขสองเนาะ อยากจะลองอะไรใหม่ๆอยากจะทำอะไรใหม่ๆแล้วก็ได้รู้จักคนใหม่ๆแล้วด้วย แต่จริงๆสามารถเกิดขึ้นได้ตั้งแต่เมษาที่ผ่านมา ในความหมายเนี่ย คุณอ้อยใจบอกพี่อยู่ญี่ปุ่นค่ะพี่อยู่ญี่ปุ่นเนาะ เลขสองความหมายคืออยากจะลองอะไรใหม่ๆแล้วได้รู้จักคนใหม่ไปแล้วด้วย เข้ามาในชีวิตอยู่ เข้ามาให้รู้จัก แล้วก็ ตอนเนี้ย ถ้าคนมีเลขสองเนี่ยเขาบอกว่า กำลังสับสน แล้วก็อึดอัด แต่พูดไม่ได้อ่ะ หนึ่งเป็นคนที่เคารพเป็นคนที่รักเป็นคนที่ไว้ใจ แต่พูดไม่ได้เพราะยังไม่ใช่เวลาที่จะพูด แต่หลายคนพูดไปแล้วในช่วงของเดือนที่แล้วกรกฎาคม แต่มันจะยาวไปถึง ตุลาคมฉะนั้นเนี่ยช่วงของคนที่มีเลขท้ายเลขสองเลขท้ายมือถือนะ เป็นเลขสองเนี่ย เขาบอกว่าต้องตัดสินใจเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่กับชีวิตในการดำเนินงาน บางครั้งคนบางคนถึงขั้นตายแล้วฟื้นด้วยซ้ำ ความหมายก็คือถ้าป่วยล้มป่วยหนัก ถ้าคุณไม่มีบุญวาสนาคุณตายเลยแต่ถ้าคุณมีบุญวาสนาคุณจะตายแล้วฟื้น แต่เลขนี้เป็นเลขที่ อึดอัดใจ เป็นเลขกำลังอึดอัดใจยังไม่กล้าพูดยังไม่กล้าบอก แต่เตรียมแผนการไว้แล้ว เปลี่ยนด่วนแล้วจะโชคดี นะครับไอ้นี่หนึ่งเลขสอง แล้วก็ชอบทำอะไรลับๆช่วงนี้มีเรื่องลับๆทำอยู่ ถ้าชอบรายการติดตามได้ทุกๆวันนะครับ เวลานี้โดยประมาณผมหมอแกนนะครับถ้าอยากจะดูดวงยี่สิบห้านาทีสี่คำถามอยากจะเปลี่ยนตัวเลขสามตัวเลขตัวสุดท้าย ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท โปรเฟสสองศูนย์สองหนึ่ง คิดถึงทุกคนนะครับรักทุกคนนะครับบ๊ายบายครับ